พุดอะไรเอ่ย บานเต็มต้นเลย ว้าว หอมมากๆเลย หอม หอมไหม พุดน้ำบุตร ใช่หรือเปล่า อุ้ย เมื่อกี้นกบินขึ้นมาจับภาพไม่ทัน เสียงปลาฮุบเหยื่อ นี่ เจ้านกบินโชว์ ว้าว นี่เลย บินไปแล้ว กี่จับอยู่ตรงนี้ โบกบินไปแล้วหรือคีรีบูน อากาศยามเช้าที่บ้านสวนนะคะ นี่เลยพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย เออ รอบๆนี่เลย ตอนนี้น้ำขึ้นเต็มพิกัด บ่อน้ำหลังบ้านเห็นไหมคะ ขึ้นมาจนถึงตรงนี้แล้ว หญ้าขึ้นไวมากๆเลย นี่ บ่อน้ำ หลังบ้านเต็ม ขึ้นเต็มมาถึงตรงนี้เลย นี่ไปไม่ได้แล้วผักบุ้งยอดงามๆทั้งนั้นเลย เก็บผักบุ้งกันไหม นี่ไอ้เจ้านก สีขาวยืนนู้นเต็มเลย แต่เราไปหาไม่ได้ค่ะเมื่อกี้ตกใจมันบินขึ้นมาจับภาพไม่ทันเสียดายมากๆเลย นกร้องกระจองงอแงมากๆ ดอกหญ้ากำลังขึ้นเลย จะเข้าหนาวแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำ น้ำกำลังเริ่มมา บ้านหญ้าน้ำกำลังเริ่มมา นกบินกันใหญ่แล้ว แล้วนี่ค่ะ มีตรงนี้สามตัวนะ นกกระยางขาวเนี่ย นี่เนี่ยมองเห็นห่างๆออกไปสามตัว ทำไม นี่ มีบินโชว์หนึ่งตัว บิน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 โชว์หนึ่งตัวชนตัวแล้วนี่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 มาตรงนี้อ้าวโฉบลงไปแล้ว อันนี้ตัวเล็กแล้วนี่ บินมาโฉบมาอีกหนึ่งตัว ฟ้าบลงไปหากันละ บินบินไปบินมาเรื่อยๆเนี่ยพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็โฉบมาอีกแล้ว ฟ้าบลงไปในกลุ่มเดียวกันเลย หากิน อืม เดี๋ยวแกว่าจะเก็บผักบุ้งตรงเนี้ย ยอดผักบุ้งงามๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่ อยู่ใกล้ๆขานี่แหละ โอ้โห อากาศดีมากๆเลย ไม่ได้มาเดือนกว่าเองน้ำ มาแล้วแต่ย่าบอกว่าน้ำน้อยปีนี้ นี่ มาเดินมาใกล้ๆตรงนี้ มีบินบ้างไม่บินบ้าง นี่นานะเดินมาฝั่งนี้นะ แต่นกก็ยังไม่ยอมบินขึ้น มีเสียงนกเล็กๆร้องตรงนี้ แต่มองไม่เห็นตัว พอมาใกล้ๆแล้วก็ไม่เห็นจะโชว์เลย นี่เลยน้ำ นี่ตรงนี้ โอ้ นี่ อ๋อ ไปไหนหมดเนาะนี่ต้นว่าของเรา นี่เอ้ย นี่คือ บ้านสวนนะ คนสวย มะนาวยักษ์มะนาวยักษ์
วันโทรศัพท์หนูไม่วานว่าต้นน้ำเนี่ย
ฮะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มามีหมามอง ตรงนี้มีหมามองอยู่ <laughs> ไม่ใช่แมวมองนะหมามอง เดี๋ยว ไล่ให้กึ นู่นไล่รถไล่นกให้มันบินหน่อยปะ
อืม
มันไม่ยอมบินนะ อยู่ตรงนู่นอ่ะ นี่เดี๋ยวเช้าอากาศดีมากเลย เออ ไม่ใช่หมาเราเหรอ หมาคนอื่นเหรอ นี่มีนกบินอยู่ ไปเที่ยวบ้านสวนกัน ตื่นเช้าแท้
ตื่นตั้งแต่หกโมงแล้วแต่ขี้เกียจลุกแม่ไม่ให้ลุกสักที
นี่แมงพวย อ๋อแม่ไม่ให้ลุก นอนเล่นอยู่ก่อน อืมมีนกน้อยบินอยู่ ต้นไม้ น้ำหมีเต็มเลยโอ้สวยๆทั้งนั้นเลย นี่
ตัดนะ
ดูกระบองเพชรนี่ต้นเทียน กระบองเพชรเพียบ โอ้ย มีแต่อ้วนๆทั้งนั้นเลย นี่ไง
มีกระบองเพชรมะเขือเทศด้วย
อืมไหน
ไม่ไม่ไม่มันขายมะเขือเทศเฉยๆแล้วมันมีอันขายมะขายผิดด้วยอันไหนนะมันมันปัดงูตายเลยอ่ะ
จริงเหรอ ไหน
มันมีอันหนึ่ง
ไหนอะ
มันมีอันหนึ่งที่ทำงูตายเลยอ่ะ
ทำอะไรตายนะ
งู
อ๋องูมัน
มันดัดงูตาย
งูติดใช่ไหมอุ้ยอันนี้พันธุ์อะไรอะ
ใช่ เออ
เนี่ยมันสมองคน <laughs> พันธุ์แปลกๆเนาะ
มันมีต้นไม้ได้ไงอ่ะ
นักนา มีทุกสายพันธุ์เลยอันเนี้ย ชอบอันเนี้ย พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ นะกุ๊กกิ๊กเองนะรถเนาะ เนี่ยอีหัวงอก
อันนี้หินอะไรนะหิน
อันนี้ เขาเรียกอะไรกุหลาบหิน
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกุหลาบหิน
ใหญ่แมงมุม
มีทุกสายพันธุ์เลย
แล้วเจ้าขอนหาย
อุ้ยต้นนั้นมันเหมือนจะเน่าแล้วอีตัวใหญ่ๆอ่ะ
ไหน
นู่นนะนู่นนะ ต้นใหญ่เห็นปะ
โอ้โห
นั่นน่ะมันเป็นเหลืองๆแล้วมันมันจะเน่าหรือเปล่า
เดี๋ยว น่าจะ ต้นใหญ่น่าจะรดน้ำไม่หมดมั้ง
นี่ต้นนี้ ออกดอกมาแล้วอุ้ยมี มีทั้งสี
ดูนี่สิ
เนี่ย เนี่ย มีทั้งสีชมพูและสีเหลืองในดอกเดียวกันเหรอ
ใช่
เฮ้ยเลิศอ่ะ
สีเหลืองเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆสีชมพูเป็นดอก
นู่น ตรงนู้นก็ดอกใช่ปะ
อ่ะบักเด
ไอ้นี่ก็เหมือนจะโดน่กินแหว่งไป
ไม่ใช ทำไมต้นมันเล็กขนาดเนี้ย
หืม
คือ อะไร
คืออะไรสักอย่าง
อะไรอ่ะ
อันนี้นะมีเขาใส่ไว้เล็กๆๆเต็มเลย ขยายพันธุ์
เออ
มีต้นแปลกๆเยอะเลยเนี่ยแคนตัส
น้ำเหลือนมาก
อันนี้ก็กำลังจะออกดอก นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็สวยแปลกเลยเนี่ย ต้นอะไรเนี่ยเอ้ยสวยอะ ฮะ
ไปดูปลาสิ
นี่นี่นี่หนูดูดิ
อ๋อ
อันนี้พันธุ์อะไรอะ
มันก็ไม่รู้
สวยอยู่
มันมีไอ้ไอ้
กลุ่มกลุ่ม
มันมีบางตัวที่ผสมพันธุ์กัน
อืม มีหลากหลายเลยอุ้ยตื่นตาตื่นใจ เยอะไปหมด แปลกๆก็เยอะ